อ่ะโอเค เดี๋ยวจะหาว่าไม่มาตามนัด ที่จริงจะมาตั้งนานนะแต่ผมติดปัญหาอยู่ ตอนนี้ลงเกมมาหลายรอบแล้วอะเมื่อกี้เขาบอกว่าทำผิดอะไรแบบเข้ากลุ่มไปคุยนู่นนั่นนะเชื่อได้เป็นหลายคนที่ยังเข้าเกมไม่ได้บ้าง โหลดไปได้บ้างติดตั้งไม่ได้บ้างอะไรเงี้ย แต่ผมก็มีปัญหาใหม่กว่านั้นนะฮะล็อกอินไม่ได้ แป๊บนึงนะ นี่ลงประมาณรอบที่4แล้วนะผมอะ สักครู่สักครู่ เมื่อกี้เขาบอกผมทำตรงนี้ผิดนะที่ <laughs> เขาผมลงคลิปไปในกลุ่มเรื่องแบบปัญหาที่ว่ามันไม่ได้ไง แต่ทีนี้ผมไปกดอันเนี้ยสคริปต์เขาบอกให้กดอันนี้แต่ที่จริงมันไม่ได้ต่างกันนะ <laughs> เอาจริงนะจริงมันไม่ได้ต่างกันนะเดี๋ยวกัน เช็คอีกทีสิ repeat file เหรอแป๊บนึงนะ โอเค ปิดไปก่อนไหนวะ ถูกละให้กดอันนี้ เรียบร้อยละ มาดูว่าผมจะมีปัญหาเดิมอีกหรือเปล่า น่าจะไม่ได้สตรีม เล่นนะครับวันนี้ แต่จะมาบอกว่ามันเกิดปัญหาอะไรแค่นั้นเอง แป๊บนะ อะไรอ่ะ มีอะไรเปลี่ยนไปจากเดิมวะ เฮ้ยแต่ตอนแรกตอนที่ลงครั้งแรกผมก็กดอย่างนี้นะ ไม่ได้เหมือนเดิม จะกดอะไรก็ไม่ได้นะครับ เนี่ย คือ อ่ะผมจะให้ดูก็ได้ ID เดียวกันนะ เนี่ยสุดท้าย จะพูดไงดีวะ ผมลบเอาออกก่อนอ่ะ ล็อกอินใหม่ เนี่ยพิมพ์ใหม่ก็ได้เนี่ย ไม่มีทางพิมพ์ผิดแน่นอน เนี่ยมันเข้าได้ เนี่ยเข้าไปเช็คได้เลย เนี่ย ID ผม เนี่ยนะดูตรงนี้นะ อ่ะดูในเกมเนี่ย ID เดียวกันพิมพ์รหัสถูกต้อง เนี่ยยังไงก็เป็นภาษาอังกฤษแน่นอน ไม่มีตัวเล็กตัวใหญ่อยู่แล้วพิมพ์ใหม่ก็ได้เนี่ย เนี่ย เกิดอะไรขึ้น ID ทุกอย่าง ตรง พิมพ์รหัสถูกต้อง ถ้าพิมพ์รหัสไม่ถูกผมจะเข้ามาหน้านี้ได้ไง จริงไหม โอ้เขาดูอยู่ป่าวะเนี่ย คงไม่ว่าง เอ้ย มีคนทำตามผมแล้วมันเล่นได้ก็เล่นได้นะ ในกลุ่มอะมีคนมาตอบอยู่ จะบอกว่าฟอนต์เราเพี้ยนใช่ไหมแต่พิมพ์ใน ไม่ได้ ไม่ใช่ มันก็ถูกต้องอะ โอเค ถ้าใครติดตั้งแล้วก็นั่นแหละ ลองทำดูครับ ถ้าใครเล่นได้ก็โชคดีไปนะฮะ แต่วันนี้ ผมคงไม่ได้ไลฟ์แล้วล่ะ เข้าเกมไม่ได้ เขาบอกยังไม่ว่างด้วย ก็รอแก้ปัญหากันต่อไปครับ ติดตามข่าวสารได้ ถ้าเกิดผมจะมาไลฟ์อะไรตอนไหนอีก ก็ ใน Facebook นะครับ อยู่ที่เกี่ยวกับอะ เนี่ย แป๊บนึงนะ ถ้าใครจะหา Facebook ผม เพราะผมไม่สร้างเพจไง ผม ขี้เกียจทำยุ่งยาก ถ้าใครเล่นในคอมเนี่ยสัญลักษณ์ Facebook นี่กดก็เจอเลย ถ้าเกิดใครเล่นในโทรศัพท์ก็เข้ามาที่เกี่ยวกับเนี่ย ลิงก์ Facebook จะอยู่ อย่างนี้แหละ โอเคครับ แต่ไงไปเจอกันรอบหน้าดีกว่าครับ ไงก็นั่นแหละครับ ติดปัญหา เล่นไม่ได้ แต่ก็มาตามสัญญาว่ามาแน่นอน โอเค เดี๋ยวผมปิดแค่นี้ก่อนแล้วกัน